สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับในช่องสูตรคำนวณเลขเด็ดนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสรุป3ตัวบนให้นะครับ ในงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2566 นะครับ ชุดเต็ม3ตัวบนพร้อมชุดเน้นๆนะครับ สรุปอยู่ในใบนี้นะครับ ก่อนจะรับชมก็มาฟังคำเตือนกันสักนิดนึงนะครับ ชุดเต็ม3ตัวบนพร้อมชุดเน้นๆสรุปในใบเดียวกันนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ
คำเตือนข้อมูลตัวเลขที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับก็สรุปเป็นทางการนะครับ 16 ธันวาคม 2566 นะครับ ชุดเต็ม 3 ตัวบน ชุดเน้นๆมีแค่ 2 ชุดนะครับ ก็ไม่อยากจะตัดทิ้งนะครับ ก็เสียดายนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ ก็จะมี 800 808 802 820 828 822 870 878 872 880 แล้วก็ 888 นะครับ แล้วก็ 882 นะครับ หลักร้อยคือยกให้เป็นเลข 8 นะครับ หลักร้อยคือยกให้เลข 8 นะครับ ถ้าท่านใดชอบตัวไหนก็ลองดูนะครับ แคปหน้าจอนะครับ ส่วนที่ผมจะเน้นให้นะครับ เน้นให้ 872 นะครับ ตัวที่ระบายสีนะครับ แล้วก็ 870 นะครับ ก็ลองดูนะครับ พ่อก็คิดไปตามสูตรนะครับ ชอบตัวไหนก็ลองดูนะครับ อาจจะมาเบิ้ลหรือหามนะครับ ก็ลองดู แต่ถ้าตัดชุดเล่น2ตัวนะครับ ก็จะมีแค่ไม่กี่ชุดนะครับ เดี๋ยวตัดชุด2ตัวให้นะครับ ตามนี้นะครับ เฉพาะบนนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ถ้าชอบก็นำไปใช้นะครับ ให้เลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ทุกท่านที่เข้ามารับชมให้กำลังใจในช่องสูตรคำนวณเลขเด็ด ขอให้โชคดีนะครับ เฮงๆครับ